สวัสดีครับช่องพอร์ช ซ่าส์นะครับวันนี้จะพามาติดตั้งนะครับนี่ครับ USB นะครับสำหรับชาร์จมือถือในรถนะครับ เป็น USB ชาร์จไวนะครับ ตัว USB ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada ครับมันจะมีวัดแบตวัดโวลต์ด้วยนะครับของแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ สามารถชาร์จได้สองช่องนะครับจะมาติดตั้งในตรงนี้ครับ คอนโซลกลางของ Mitsubishi Triton นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการติดตั้งนะครับแหล่งจ่ายไฟเอามาจากไหนนะครับ หลังจากที่ถอดหน้ากากออกมาเรียบร้อยนะครับ ของ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบหก นะครับรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่ครับ สายตัวนี้มันมีสายลอยอยู่นะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ ปกตินะครับมันจะผูกอยู่กับ ตรงนี้ครับ นะครับ จะมีสายไฟพันไว้นะครับกับช่อง power outlet นะครับ สำหรับที่ต่อที่ชาร์จแบตมาให้พ่วงแล้วครับเราไม่ต้องมาต่อต่อสายไฟนะครับใช้อุปกรณ์นี้เสียบได้เลยนะครับ นี่ครับก็ หา หาสายไฟมาเสียบพ่วงนะครับเข้ากับตัวนี้ครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบแค่นี้ก็ใช้งานนะครับแหล่งจ่ายไฟจากตรงนี้นะครับ แต่ผมจะต่อแบบมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับก็ ดึงไฟจากตรงนี้แล้วมาทำสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ฝั่งนี้นะครับ คนขับนะครับควบคุมตรงนี้นะจะใช้งานก็เปิดนะครับไม่ใช้งานก็ปิดไว้นะครับ อย่างนี้นะครับ พาเดินสายกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ทำนี่ครับหาสายแบบนี้นะครับมาเสียบเข้าช่องนี้นะครับ ไฟบวกสีม่วงนะครับดึงออกมาจะเป็นสีม่วงมีสีม่วงสีดำนะฮะ เราเอาเฉพาะไฟบวกมาใช้งานนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยเลยครับ นะครับ อย่าเสียบเสร็จแล้วต่อให้ดูอีกทีนะครับ ครับนี่ครับหลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ตัวช่อง USB นะครับสำหรับชาร์จมือถือนะครับผม ต่อเข้าออกมาช่องนี้นะครับเห็นหรือเปล่าครับ ไฟนะครับไฟลบเอาจากขาวิทยุจุดจุดนี้นะครับเนี่ยไฟลบเอาจากขาวิทยุจุดนี้ถ้าท่านไหน ยังไม่ได้เปลี่ยนวิทยุนะครับของผมใช้จอ Android นะครับขานี้ผมจะยึดน็อตเป็นเดิม ตรงนี้มีไฟลบนะครับ ไฟบวกนะครับก็เอาจากช่องนั้นแหละครับสายสีม่วงที่ มันจะมีนะครับช่องนี้ นี่ปลั๊กลอยอยู่ครับแล้วก็ เสียบไฟนะครับ เข้าตามตำแหน่งนะครับที่มันมีเนี่ย ตัวขานี้จะมีบอกอยู่นะครับตัวที่ชาร์จนะครับมีบอกว่าไฟบวกไฟลบนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดสวิตช์นะครับทดลอง ทดสอบนะครับ นี่ครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ประกอบติดตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ สำหรับใครที่มองหาวิธีการต่อนะครับ ที่ชาร์จมือถือเพิ่มนะครับ ในรถก็ ดูคลิปนี้ก็สามารถต่อใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ มิตซูบิชิ ไทรทันนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟรถนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ใช้งานไม่มากก็น้อยครับสำหรับงาน ดี ไอ วาย วันนี้นะครับ ช่องพอร์ช ซ่าส์นะครับ ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ตัว นี่ครับวัดโวลต์นะครับ จะมีบอกแบตเตอรี่ปัจจุบันของเรานะครับ นี่ครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับใครที่ มองหาวิธีการติดตั้ง USB ชาร์จเพิ่มนะครับ ก็เอาวิธีผมไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ มิตซูบิชิไทรทันนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันมีสายไฟมารออยู่แล้วครับ สำหรับการเสียบใช้งาน USB นะครับ ของช่อง Power Outlet นะครับ มันมีปลั๊กทำมาเสริมทำมารอครับ สำหรับใครอยากเพิ่มการใช้งานไม่เพียงพอนะครับ เป็น USB นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ